สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาแนะนำวิธีติดเข็มหมวกลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็ซื้อมาในราคา สิบ บาทค่ะ ลักษณะของเข็มนะคะก็จะมีใบหน้าของเสือแบบนี้นะคะ แล้วด้านล่างก็จะเขียนคำว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นเข็มเพื่อที่จะเย็บติดกับหมวกนะคะ ต่อมาค่ะเป็นลักษณะของหมวกนะคะ ก็จะเป็นวงกลมแบนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนสีก็จะเป็นสีเลือดหมูนะคะ ส่วนด้านในก็จะมีเชือกแบบนี้นะคะ เพื่อปรับระดับความกระชับพอดีเมื่อเวลาเราสวมใส่นะคะ นี่ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าหลวมเกินไปเราก็สามารถดึงเชือกให้แน่นๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็ทำการมัดเชือกแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เก็บปลายเชือกไว้ด้านในได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรูสำหรับระบายอากาศหรือว่าระบายความร้อนนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองรูค่ะ ซึ่งเมื่อเวลาเราสวมใส่นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะ ส่วนเข็มตัวนี้นะคะ เราจะติดฝั่งตรงข้ามรูระบายอากาศนี้นะคะ ติดให้ตรงกับรูแรกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เมื่อติดเสร็จนะคะ ให้ส่วนหัวของเข็มนะคะ ตรงกับขอบของหมวกพอดีแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ติดเข้ามาแบบนี้เลย ติดให้ตรงนะคะเพื่อความสวยงามค่ะนี่นะคะ เมื่อติดเสร็จก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ส่วนฝั่งที่เราติดเข็มนะคะ เราก็จะจัดให้เขาตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วไล่ระดับลงมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ซึ่งฝั่งขวาเราก็จะเฉียงต่ำลงมาแบบนี้ค่ะ จัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งเมื่อสวมใส่นะคะ เราก็ให้เข็มตาสัญลักษณ์นะคะ อยู่ตรงกลางคิ้วของเราพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วไล่ระดับจากบนลงล่างมาแบบนี้นะคะ ฝั่งซ้ายจะสูงแล้วก็ไล่ระดับต่ำลงมาหาฝั่งขวามือค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการติดเข็มหมวกลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะคะ